สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมรีพัชนนท์ครับ
เบฟธนทัศน์ครับ
สวัสดีครับ ผม ttack พงศกรครับผม
ผมภูมิณัฐภาสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม gapjakarin ภูริพัฒน์ครับ
ผมเฮงอัศวริศครับ
ผมเซอร์ไพรส์ปิธิกรครับ
ผมปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆปังๆนะครับ
เฮงๆปังๆนะครับ
ก็อยากอวยพรไปถึงแฟนๆของ Triple Click นะครับ ขอให้ทุกคนปีไหนปีใหม่นี้มีความสุขกันทั่วหน้า แล้วก็อย่าลืมดูซีรีส์ของเราเพื่อเพิ่มความสุขในปีนี้ของทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่
ปีใหม่ก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามากันนะครับ อะไรที่อยู่ที่ปีเก่าผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปครับ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองร่างกายดีนะครับผม อยากให้ทุกคนเรื่องเรื่องร่างกายเนี่ยสำคัญที่สุดทุกคนต้องดูแลตัวเองดีนะครับ ใช่ เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ใช่ ก็นั่นแหละครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ happy happy ครับผม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ขอให้
เลยเหรอพี่
เลย
ได้เลยครับสำหรับทุกคนที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ
นี่แหละ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในทั้งในหน้าที่การงานและในการทางสุขภาพนะครับสำคัญที่สุดคืออยากให้ทุกคนมีความสุขในทุก moment ของชีวิตนะครับสำคัญคือปัจจุบันครับ อดีตช่างมันอนาคตยังมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นปัจจุบันสำคัญที่สุดครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
อ่าไพ่
อ๋อครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็อย่าได้ป่วยได้ไข้ มีเงินทองไหลมาเทมางานเข้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขนะครับขอบคุณครับ
พลาดแหละ ที่พูดเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ย
ไม่พลาด
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับปีหน้านะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในปีนี้ แต่ก็เก็บไว้เรียนรู้แล้วก็โตขึ้นเพราะเราโตขึ้นทุกปี แต่อยากให้ทุกคนโตขึ้นแบบมีความสุขครับผม
ครับผมสำคัญที่สุดนะครับยังไม่ได้ดูลางสังหรณ์เนี่ยคุณพลาดแล้วนะครับ อย่าลืม TheSign ลางสังหรณ์พวกเราด้วยครับ
ใช่